เสร็จแล้วค่ะทุกคน ลองดูซิสังขยาฟักทองน่าทานไหมคะ ปึ๊บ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 ดูนะคะ ผ่านไหมคะ โอ้ สวยอยู่ค่ะทุกคนสวยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เตรียมไข่เป็ดค่ะ ตอกไว้เรียบร้อยนะคะ ไข่เจ็ดฟองนะคะวันนี้ ไข่เสร็จแล้วนะคะ เรามาเตรียมฟักทองนะคะ ฟักทองเราก็ควักเอาไส้เอา เมล็ดมันออกให้หมดนะคะ ให้เราล้างให้สะอาดค่ะ ของเราวันนี้สองลูกนะคะ ตอนนี้ก็ทำเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เหลือแต่ ปรุงไข่ค่ะ เรามาเติมส่วนผสมลงในไข่เป็ดเลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็ใส่นะคะ น้ำตาลมะพร้าว นะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ เพิ่มความหวาน แล้วก็เติมด้วยกะทิตามด้วยกะทินะคะ ผงฟูนะคะ นิดหน่อยนะคะ จากนั้นก็ นะคะ ใบเตยนะคะ ขยำขยำ ฉีกฉีกฉีกนะคะ แล้วก็เอามาขยำนะคะ ป้องกันความคาวของไข่นะคะ ไข่เป็ดมันจะคาวนะคะ เราต้องขยำ ใบเตยใส่ด้วยนะคะ ขยำขยำให้เข้ากันค่ะ ค่ะ แล้วก็ลืมบอกไปนะคะ เราก็จะใส่เกลือด้วยนะคะ เล็กน้อยนะคะ เพื่อจะ ให้มันกลมกล่อมนะคะ ไม่หวานเกินนะคะ ค่ะทุกคนขยำจนส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนของการเอาไข่ไปกรองนะคะ เอาตะแกรงนะคะ ของเราเอาไอ้นี่มาแทนนะคะ มันใหญ่ดี นะคะ ก็กรองไข่นะคะ ค่ะ ของเราทำอย่างนี้อยู่สองรอบนะคะ สองรอบนะคะ ค่ะ เนื้อไข่จะได้เนียนนุ่มนะคะ แล้วก็เกาะฟักทองดีนะคะ ที่เรานึ่งนะคะ ค่ะ กรองรอบสองนะคะ กรองเสร็จแล้วนะคะ เราก็เทไข่นะคะ ไข่ที่เรากรองได้นะคะ ใส่ในฟักทองนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ เหลือไว้นะคะ อย่าใส่เต็มเต็มเลยนะคะ อย่าใส่เต็มฟักทองนะคะ เหลือไว้นิดนึง เผื่อมันฟูขึ้นนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปนึ่งกันเลยนะคะ ต้มน้ำให้เดือดนะ คะ จากนั้นนะคะเราก็เอาฟักทองที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลง ในซึ้งนะคะ เราจะใช้เวลานึ่งฟักทองประมาณสองชั่วโมงนะคะ หรือว่าจนสุกนะคะ ประมาณสิบห้านาทีก็จะเปิดฝาซึ้งครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ ฟักทองมันเละเกินไปนะคะ เป็นระยะระยะนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เรามาดูกัน น่าทานไหมคะ นี่ ฟักทองบ้านเรานะคะ พ่อปลูกไว้อยู่หลังบ้านนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาลองหาดูนะคะ เป็นยังไง จะน่าทานไหมเอ่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะคะ ลองดูนะคะ สวยไหม
เอาแน่นอน
พอได้ค่ะทุกคน น่าทานมากเลยค่ะ